พื้นที่ในการเหมาะกับการปลูกมันจริงๆเดี๋ยวก็คือ ต้องให้พื้นที่ ว่างเปล่านะครับพี่น้อง พื้นที่ว่างเปล่านี่จะเจริญเติบโตสวยงามได้ดีนะครับเด้อนี่ครับ ตรงที่อยู่ไกลต้นไม้นะครับ นี่คือข้อเสีย ของการมีต้นไม้นะครับเด้อ สังเกตนะครับว่ามันสำปะหลังเฮา ใหญ่สวยงามเลยนะครับเด้อ นี่ครับแตกต่างจาก ที่มีต้นไม้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับที่พาพี่น้องมาชมเบิ่งตอนะครับ อันนี้เป็นตอนะครับที่ตัดไป นี่ครับ หัวใหญ่ขนาดครับพี่น้องนี่ครับ ครับสวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับเด้อ วันนี้ครับที่พาพี่น้องมาชมเบิ่งมันสำปะหลังนะครับ หลังจากปลูกได้หกเดือนแล้วนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าพื้นที่ ของการเหมาะกับการปลูกมันนะครับเป็นแบบใดเด้อครับเด้อ บางคนนะครับอาจจะ สงสัยนะครับว่าพื้นที่แบบใด ที่สามารถปลูกมันสำปะหลังได้นะครับ เพราะบางคนอาจจะเป็นมือใหม่นะครับเด้อ นี่ครับ การเตรียมดินปลูกมันสำปะหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้อแตกต่างกันนะครับว่า พื้นที่แบบไหนนะครับเหมาะกับการปลูกมัน นี่ครับให้สังเกตนะครับว่าว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ว่างนะครับ มันจะเจริญเติบโตสวยดีนะครับ ก็คือจะบ่มี พืชมาแย่งอาหารนะครับก็คือนี่ครับ แต่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ตรงนี้จะมีต้นไม้นะครับเด้อครับ ต้นไม้นะครับสังเกตนะครับว่าพื้นที่ที่ใกล้ต้นไม้นะครับเบิ่งครับ มันจะบ่เกิดนะครับ นี่ครับมันจะตายเลยครับเด้อบริเวณนะครับ เป็นไงกับบ่สวยงามครับพี่น้องนี่ครับต้นน้อยๆเตี้ยๆนะครับถอนออกมากับหัวหน่อยนะครับ นี่ครับ กินพื้นที่ไปหลาย หลายต้นนะครับเด้อ รับเดียวประมาณ เป็นร้อยต้นนะครับนี่ครับเสียหายนะครับ ตรงที่อยู่ใกล้ต้นไม้นะครับ นี่คือข้อเสีย ของการมีต้นไม้นะครับเด้อ แต่ว่าข้อดีก็คือ เฮาก็ได้อาศัยห่มนะครับ แต่ว่าถ้าคนใดนะครับจะปลูกมันสำปะหลัง ก็ให้เลือกนะครับว่าจะเอามัน หรือเราจะเอาต้นไม้นะครับเด้อ แต่ว่าที่แนะนำก็คืออย่าให้มีหลายนะครับนี่ครับ มีห่างกันนะครับต้นนี้นะครับผมก็เก็บไว้ จากต้นนั้นก็ประมาณร้อยเมตรนะครับเด้อให้ห่างกัน พอได้อาศัยห่มนะครับแต่ว่าถ้ามีที หรือว่ามีต้นไม้หลายนะครับมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ จะเสียพื้นที่ไปซื่อๆนะครับนะครับมันบ่ใหญ่ เฮาใส่ปุ๋ยไปนะครับเสียปุ๋ยถิ่มซื่อๆนะครับพี่น้อง เสียปุ๋ยนะครับบ่ได้มันสำปะหลังนะครับเด้อ บางคนอาจจะมีพื้นที่หลายนะครับแต่ว่าถ้ามีต้นไม้หลายก็สู่พื้น ผู้มีพื้นที่หน่อยบ่มีต้นไม้เลยบ่ได้นะครับเด้อนี่ครับ แต่ว่าข้อดีก็เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาได้กินปุ๋ย ใหญ่สวยงามนะครับ ก็แล้วแต่เฮานะครับบางคนเฮา หรือว่าบางสวนก็ อาจจะเก็บต้นไม้ไปใช้ประโยชน์ ไว้เรื่อยหรือไว้ ส่วนอาศัยในหลายอย่างนะครับแต่ว่า พื้นที่ในการเหมาะกับการปลูกมันจริงๆเดี๋ยวก็คือ ต้องให้พื้นที่ ว่างเปล่านะครับพี่น้อง พื้นที่ว่างเปล่านี่จะเจริญเติบโตสวยงามดีๆนะครับเด้อนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมเบิ้งนะครับข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง อ่า พื้นที่ที่มีต้นไม้กับบ่มีต้นไม้นะครับมาเบิ่งความสวยงามนะครับเด้อ นี่ครับตรงที่พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นต้นไม้เก่านะครับปีที่แล้ว ผมได้ทำการตัดออกนะครับสังเกตนะครับว่ามันสำปะหลังเฮา ใหญ่สวยงามเลยนะครับเด้อ นี่ครับแตกต่างจาก ที่มีต้นไม้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับที่พาพี่น้องมาชมเบิ่งตอนะครับ อันนี้เป็นตอนะครับที่ตัดไป บางแรงทีเดียวนะครับเด้อนี่ครับ สังเกตนะครับว่ามันเฮา งามอีดีครับพี่น้องนี่ครับ ถ่วมหัวยืนมือเลยนะครับเด้อนี่ครับ ใหญ่เขียวสวยงามนะครับ นี่คือพื้นที่ นะครับที่ปราศจากต้นไม้นะครับเด้อนี่ครับ นี่คือข้อดีของเขานะครับเพราะว่ามัน มันจะได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับสังเคราะห์แสง เฮ็ดให้มันหัวใหญ่นะครับเด้อนี่ครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่นะครับต้นไม้หลายก็ เฮ็ดให้มันเฮานะครับต้นน้อย ต้นบ่ใหญ่นะครับบ่สมบูรณ์ ก็คือมันบ่ได้สังเคราะห์แสงหรือว่า มีต้นไม้ใหญ่นะครับแย่งสารอาหารนะครับเด้อนี่ครับ เดี๋ยวจะขวดหัวให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องหัวมันโผล่ขึ้นมานะครับนี่ หัวบักใหญ่เลยครับ นี่มองตอนะครับนี่ครับ หัวบักใหญ่เลยครับ จะพาไปเบิ่งอีกต้นนึงครับพี่น้องข้างๆกันนะครับนี่ครับ ขวดให้เบิ่งเลยนะครับเด้อนี่ครับ มาสิหัวใหญ่ซำใดนะครับ ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ไม่อยู่ อ่าสอง สองงานะครับเด้อนี่ครับ ต้นนี้จะจะเป็นอ่าต้นลูกนะครับ ต้นลูกนะครับเด้อเป็นมันเหี่ยนะครับ ลกออกรถครับพี่น้องนี่ครับมันเป็นอ่า ลำเก่านะครับลำเก่าปีที่เดียวที่เราตัด ทิ่มนะมันเกิดนะครับเอาเอาออกเลยนะครับเปลือง อ่านะครับเปลืองอาหารนะครับไปแย่งปุ๋ยโมนะครับเด้อนี่ครับ มีหัว ครับเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้มาแล้วครับพี่น้อง โอ้หัวบางใหญ่เลยครับ นี่ครับ โอ้ เบิ้งครับ นี่ครับ หัวใหญ่ขนาดครับพี่น้องนี่ครับ เพราะว่าต้นสมบูรณ์นะครับเด้อนี่ครับ แตกต่างจากพื้นที่ที่มีตรงต้นไม้นะครับเด้อนี่ครับ ไปเบิ้งนะครับ เบิ้งพื้นที่ต้นไม้อีกที่หนึ่งนะครับเด้อนี่ครับ แตกต่างกันแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ สังเกตนะครับต้นจะเริ่ม เตี้ยต้นน้อยลงมาเรื่อยนะครับเด้อนี่ครับ บริเวณแถวนี้ครับเสียหาย หลายร้อยต้นเลยนะครับเด้อนี่ครับ บางต้นก็บ่เกิดนะ นี่ครับตายเลยครับเพราะว่ามัน ดินแห้งนะครับ นี่ครับเสียหายหลายเลยครับเด้อนี่ครับ ส่วนคนใดนะครับสนใจสิปลูกมันสำปะหลังนะครับก็ให้ ทำการเคลียร์พื้นที่ให้ดีก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าเฮามันจังสิได้ผลผลิตได้ดีนะครับถ้ามีต้นไม้หลาย มันเฮาก็ได้หน่อยนะครับเด้อหรือว่าหัวหน่อยบ่สมบูรณ์นะครับเปลืองปุ๋ยน้ำนะครับ ก็แนะนำให้ ต้นไม้ออกนะครับไปแปรรูปหรือว่า เก็บไว้เท่าที่จำเป็นนะครับ ก็บ่ได้แนะนำให้ตัดไม้ทำลายป่าแล้วครับเด้อแต่ว่าถ้าเฮา เฮ็ด ปลูกพืชนะครับมันก็จำเป็นนะครับ แต่ว่าเฮาก็เก็บไว้พอได้อาศัยโฮมนะครับเด้อประมาณนี้นะครับ ผมจะเก็บไว้ประมาณนี้ครับ ห่างกันประมาณร้อยเมตรนะครับเด้อนี่ครับ อาศัยนะครับ ส่วนมากต้นที่อาศัยได้นะครับ จะเป็นต้นบกนะครับเด้อใบจะหนานะครับสามารถอาศัยโฮมได้ นะครับบ่แย่งปุ๋ย มันเฮา จากพืชชนิดอื่นนะครับอย่างเช่นพวกเป็นต้นประดู่ นะครับหรือว่าต้นยูคานะครับพวกนี้จะทำลาย อ่ามันเฮาได้ไกลไกลกว่านี้ครับพี่น้องประมาณสองเท่าตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับถ้าเป็นต้นประดู่นะครับนี่กินพื้นที่มาอีก ไกลครับพี่น้อง กินไกลแห้งนะครับเด้อต้นประดู่มันจะแย่งอาหาร จากพืชชนิดอื่นเก่งนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับพาพี่น้องมาชมเบิง การเตรียมดินหรือว่าการเตรียมพื้นที่ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับเพื่อให้ มันเฮานะครับจังสีใหญ่ ได้ผลผลิตหลายนะครับก็ เป็นขั้นตอน ขั้นตอนสำคัญนะครับของการปลูกมันสำปะหลังนะครับเด้อ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆให้รับชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ